แน่นอน ด้านล่างคือบทความความยาวประมาณ 700 คำสำหรับทำวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ MiG-41 เครื่องบินขับไล่พัฒนาใหม่ของรัสเซีย เป็นภาษาไทยพร้อมชื่อวิดีโอ Title คำอธิบาย Description และ Hashtag Hashtag ชื่อวิดีโอ Title MiG-41 เครื่องบินขับไล่แห่งอนาคตของรัสเซีย เร็วเหนือเสียง 5 เท่า คำอธิบายวิดีโอ Description เครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นใหม่ MiG-41 กำลังจะกลายเป็นความจริง รัสเซียกำลังพัฒนาเจ้าแห่งเวหาที่เร็วเหนือเสียง 5 เท่าบินในชั้นบรรยากาศสูงและอาจพุ่งทะลุไปยังขอบอวกาศได้ ไปดูกันว่าทำไม MiG-41 ถึงถูกขนานนามว่า นักล่าที่ไม่มีใครหนีรอดได้ Hashtag Hashtag เครื่องหมายสี่เหลี่ยม MiG-41 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องบินขับไล่รัสเซีย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเทคโนโลยีทหาร เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสุดยอดอาวุธ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรัสเซีย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องบินไอพ่นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไฮเปอร์โซนิก เนื้อหาบทความสำหรับใช้ในวิดีโอ YouTube ภาษาไทย MiG-41 หรือที่รู้จักในชื่อ Project PAK DP เป็นโครงการลับของประเทศรัสเซียในการพัฒนาเครื่องบินขับไล่รุ่นต่อไป ซึ่งจะมาแทนที่ MiG-31 ที่ใช้มาตั้งแต่ยุคสงครามเย็นโครงการนี้เริ่มถูกพูดถึงครั้งแรกในช่วงปี 2013 และกลายเป็นที่สนใจของโลกในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เพราะคุณสมบัติของมันนั้นสุดยอดจนเกือบจะไม่ใช่เครื่องบินธรรมดาอีกต่อไป MiG-41 ถูกวางแนวคิดให้เป็นเครื่องบินขับไล่ความเร็วสูงระดับ Mach 4 ถึง Mach 5 ซึ่งหมายความว่าเร็วกว่าเสียงถึง 4-5 เท่า เร็วจนสามารถไล่ตามและสกัดกั้นอาวุธความเร็วสูงเช่นขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก หรือแม้แต่ยานบินสอดแนมในชั้นบรรยากาศสูง หนึ่งในความสามารถที่น่าทึ่งของ MiG-41 คือการบินในระดับขอบอวกาศซึ่งอาจทำให้มันกลายเป็นเครื่องบินขับไล่ลำแรกที่บินเข้าใกล้อวกาศได้มากที่สุด โดยนักวิจัยของรัสเซียกล่าวว่า มันจะสามารถปกป้องรัสเซียจากอวกาศได้อย่างแท้จริง อีกหนึ่งจุดเด่นของ MiG-41 คือการใช้ระบบขับเคลื่อนไฮเปอร์โซนิกที่ยังไม่เปิดเผยต่อสาธารณชน โดยมีข่าวลือว่าอาจใช้เครื่องยนต์สเครมเจ็ตหรือระบบพลาสมาห่อหุ้มลำตัว plasma steel ซึ่งจะช่วยให้สามารถล่องหนจากเรดาร์ศัตรูได้ดีขึ้นมาก แม้ว่า MiG-41 ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่ทางมิคอยัน บริษัทผู้ผลิต ยืนยันว่าแบบจำลองทางวิศวกรรม Engineering Prototype อยู่ระหว่างการพัฒนาและคาดว่าอาจเริ่มบินทดสอบได้ภายในปี 2025 หรือ 2026 นอกจากนี้ MiG-41 ยังถูกออกแบบให้มีความสามารถในการติดอาวุธล้ำสมัย เช่นขีปนาวุธพลังเลเซอร์ ขีปนาวุธต่อต้านดาวเทียม และระบบป้องกันตนเองอัตโนมัติที่สามารถตรวจจับศัตรูและโต้ตอบภายในเสี้ยววินาที ถึงแม้ว่าโครงการนี้จะยังลึกลับและมีข้อมูลจำกัด แต่การมีอยู่ของมันได้สร้างแรงกดดันต่อโลกตะวันตกไม่น้อย โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและนาโตที่กำลังพัฒนาเครื่องบินขับไล่เจเนอเรชัน 6 เช่นเดียวกัน คำถามสำคัญคือ เมื่อ MiG41 เปิดตัวอย่างเป็นทางการโลกจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในยุทธศาสตร์ทางอากาศหรือไม่ หรือมันจะเป็นแค่ตำนานที่ไม่มีวันกลายเป็นจริง สิ่งหนึ่งที่แน่ชัดคือถ้า MiG41 เป็นไปตามที่รัสเซียวางแผนไว้มันจะกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่อันตรายและล้ำหน้าที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์อย่างไม่ต้องสงสัย หากคุณต้องการให้ผมสร้างสคริปต์เสียงพากย์หรือเสียง AI ภาษาไทยสำหรับวิดีโอนี้หรือสร้างเป็นวิดีโอพร้อมดาวน์โหลด โปรดแจ้งได้เลยครับ